บอกเลยว่าตอบโจทย์โดนใจวัยรุ่นแน่นอนนะคะสำหรับ กระทะเพลาลอยรับน้ำหนักได้สบายๆเลย
เพราะคันนี้เสริมแผนกแล้วก็มีโช้คไขว้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่เซลเอและวันนี้นะคะเราอยู่กันที่เต็นท์รถ
เซลลี่ค่ะ
rajpraditauto ศูนย์รวมรถกระบะตู้ทึบตอนเดียว
สู่โรงระบาดตู้ทึบตอนเดีย ว
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับ ISUZU เครื่อง 3,000 ปี 2020 ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะคันนี้นะคะจดปี 21 ด้วยนะคะที่สำคัญคันนี้ยังเป็นเพลาลอยอีกด้วย
เป็นเพลาลอยบรรทุกได้โอ้โห
ใช่แล้วนะคะบอกเลยว่าตอบโจทย์โดนใจวัยรุ่นแน่นอนนะคะสำหรับสายสร้างเนื้อสร้างตัวหาเงินของเรานั่นเองนะคะเพราะว่าคันนี้เนี่ยรับน้ำหนักได้สบายๆเลยกี่ตันคะพี่เอ๋
หลายตันเลย ใช่ค่ะ รับน้ำหนักได้ 4-5 ตันนะคะเหมาะกับเพื่อนๆที่วิ่งล่องอะไรอย่างนี้นะ
ใช่เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ารถคันนี้เนี่ยจัดทรงอะไรให้แล้วบ้างเริ่มกันที่นี่เลย
ขนาดของเครื่องยนต์คันนี้นะคะอยู่ที่ 3.0 ลิตร 4.6 16 วาล์วพละกำลังที่
190 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาทีค่ะบอกเลยนะคะว่าคันนี้เครื่องใหญ่ตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆสายวิ่งงานทางไกลมากๆเลยนะคะใช่อ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่และที่สำคัญนะคันนี้นะคะมีหม้อเบรก ABS ด้วยโอ้โห
นะคะกระจังหน้าของเรานะคะเป็น Isuzu บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะอันนี้เป็นโฉมหน้าปัจจุบันเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะพร้อมกับโคมไฟหน้านะคะของเรากับตัวรถเลยนะคะคันนี้
ต่อกันด้วยล้อแม็กคู่หน้าแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะสามารถเลือกลายได้ถ้าไม่ชอบลายนี้ก็เปลี่ยนลายได้เลยนะ
ถูกต้องอยากได้รายไหนก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเราจัดส่งตามความต้องการของลูกค้าเลยนะคะที่สำคัญยังได้เป็นยางใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ยังปีใหม่เลยค่ะ
สวยๆแบบนี้ตกใจแน่นอนนะคะ
ต่อกันที่นี่เลยค่ะเหมือนเดิมเลยนะเพราะว่าอีซูซุทุกคันนะคะมีสัญลักษณ์โลโก้ Spark 3.0 แบบนี้พร้อมกระจก่
ใช
ข้างเข้ากับตัวรถสวยๆแบบนี้เลย
ถูกต้องถูกต้องนะคะบอกเลยว่าอันที่ 3.0 ปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าเครื่อง 3,000
แรงขนาดไหน
แรงนะคะอ้าวว่าต่อ
ต่อมานี่เลยเบ้ามือจับโครเมียมสัญลักษณ์ D-Max แดงๆแบบนี้บ่งบอกมาก
แดงๆแบบนี้
พร้อมคิ้วกันศาสตร์นะคะสัญลักษณ์ก็มีอีก D-Max แบบนี้พร้อมติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันเลยนะโอ้โหดำดำแบบดำดุมาก
ดำดุมากเลยนะคะฟิล์มใหม่รอบคันนี้ก็คือจัดใหม่ให้หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในส่วนของด้านหลังนะคะก็นี่เลยนะคะเป็นกระทะเพลาลอยรับน้ำหนักได้สบายๆเลยนะคะ 5 ตัน
ใช่ค่ะ ใช่ยางเนี่ยยางใหม่สี่เส้นก็คือยางใหม่หมดเลย
ถูกต้องนะคะอันนี้เป็นยาง SCD2 นะคะยางสำหรับบรรทุกโดยเฉพาะนะคะตอบโจทย์มากๆสำหรับสายบรรทุกหลายๆคนนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ คือยังไงเขาเรียกว่าเสริมแหนบให้แล้วด้วย
เสริมแหนบให้แล้วด้วยแล้วก็เป็นล้อกระทะเพลาลอยโอ้โหนี่ก็คือว่าบรรทุกได้แบบ 4-5 ตันสบายมากๆ
ใช่แล้วนะคะไปต่อกันด้านหลังดีกว่าที่พลาดไม่ได้เลยของเรานะคะด้านหลังนี่ก็นี่เลยนี่คำท้ายสายฟ้าของเรานะคะมีให้เลือกด้วยกันกี่สี
3 สีด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นไดเงินไดดำแล้วก็ไดทองค่ะ
โอ้โหตอบโจทย์มากๆเลยนะคะไฟของเขาเนี่ยขัดมาให้แล้วเงา
ใช่ก็คือว่ากลางค่ำกลางคืนเนี่ยโดดเด่น
สวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของตู้กันบ้างดีกว่านี่เลย ตู้มาตรฐานนะคะ สูงเท่าไหร่พี่เอ๋
มาตรฐานของ rajpraditauto ของเราเราใส่ตู้สูง2เมตร10ด้วยกันค่ะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกขนาดความสูงได้เลยนะ อย่างที่แจ้งไปไม่ว่าจะเป็นเสมอเก๋งก็ได้เมตร50เมตร80
ใช่แล้ว
2เมตร10 2เมตร20หรือจะเปลี่ยนใส่เป็นคอกก็ได
ถูกต้องนะคะ
้
ที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้หรือคอกนะคะ เราจดลงเล่มให้หมดเลยนะคะที่สำคัญแหนบด้วย
ใช่ค่ะ แหนบด้วย
แหนบเพลาลอยเราก็จดลงเล่มให้นะ
ใช่เพราะคันนี้เสริมทั้งแหนบแล้วก็มีโช้คไขว้ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะแน่นอนเลยว่ามีเอกสารครบแน่นอนไม่ต้องห่วงเลยนะคะในส่วนของด้านในกันบ้างดีกว่าเลยมาก็เปิดซะเลยนะคะนี่นะอ่ะ
ใช่ ฝาครอบประตูนะคะด้านข้างเนี่ยผลิตจากพลาสติก ABS นะพิมพ์ลายหนังสวยๆแบบนี้เลยค่ะพร้อมกระจกไฟฟ้ารอบคันและบุผ้า
พิมพ์ลายหนัง มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ วางแขนนี่สบายๆเลยเนาะ
สบายๆ
และในส่วนของนี่สำคัญเลยอะไรคะพี่เอ๋ลองดึงออกมาสิ
เม็ดอาร์คค่ะ rajpraditautoของเรานะคะรับประกันได้เลยว่ารถทุกคันนะคะที่เข้ามาผ่าน QC เพราะอะไรเอ่ยเพราะว่า รถทุกคันเนี่ยไม่เคยเกิดอุบัติเหตุค่ะรับประกันได้เลยค่ะ
เห็นไหมเม็ดอาร์ตของเรานะคะ ยังเป็นแบบเดิมๆอยู่เลยนะคะ เพื่อนท่านเพื่อนเข้ามานะคะ
ใช่ค่ะ
สนใจเนี่ยเข้ามาดูได้เลยนะคะรถของเรานะคะ
ดึงได้เลย
ดึงได้ทุกคัน เปิดดูได้ทุกคันตอบโจทย์มากๆเลยนะคะในส่วนของเลขไมล์คันนี้นะคะ
ใช่
อยู่ที่ประมาณแสนกลางๆเท่านั้นเอง
ก็ถือว่าไม่เยอะ
มันเพลาลอยเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นรถใช้งานแบบจริง
พอ
ๆ เลยนะคะและ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็พวงมาลัย power ทรง3ก้านนะคะ ปรับระดับได้อีกเช่นเดิมค่ะ
2 ระดับ
อ่ะในส่วนของเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ manual นะคะ6 speed นะคะ ตอบโจทย์มากๆสำหรับเพื่อนๆขับขี่ทางไกลนะคะ หรือสายบรรทุกห่นักที่ต้องขึ้นเขาขึ้นเนินอะไรแบบนี้
ใช ใช่ถูกตอบโจทย์สุดๆค่ะแอร์ระบบแอร์นะคะเป็นระบบปรับ
อ่ะ
manual นะสามารถปรับระดับถึง4ระดับอยากได้เย็นฉ่ำขนาดไหนก็สามารถปรับได้เลย
ใช่ อากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ยต้องเบอร์4เท่านั้นนะคะ
แรงสุด
แรงสุด
บอกเลย
ก็มันร้อนดีเนาะ
ร้อนมาก
นะคะ ในส่วนของ
ค่ะ
MP3 นะคะ ก็ยังคงเอกลักษณ์สไตล์ Isuzu อีกเหมือนเดิม
ใช่ค่ะแต่สามารถต่อสาย AUX แล้วก็ USB ได้นะคะ
ถูกต้องนะคะ ก็คือฟังเพลงจากมือถือได้อะไรตามปกติเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เบาะคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังไวนิลทรงสีดำนะคะ
ใช
สวยมากๆเลยถ้าเกิดเพื่อนๆกินอยู่บนรถเนี่ยเป็นยังไงพี่เอ๋
่ ก็ถ้าอะไรหกเนี่ยสามารถใช้ผ้าแบบหมาดเช็ดได้เลย
ถูกต้องนะ เพราะว่าเบาะแบบนี้มันไม่เก็บกลิ่น
ใช่ ถูกต้อง
ในส่วนของช่องเก็บของกันบ้างดีกว่า
ช่องเก็บของคันนี้นะคะมีทั้งหมด2ช่องใหญ่ๆด้วยกันค่ะมีฝั่งข้างคนขับค่ะ
ในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ มีแอร์แบ็กทั้งหมด
2จุดด้วยกันค่ะมีฝั่งคนขับแล้วก็ข้างๆที่นั่งคนขับค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และที่สำคัญนะคะของเหลวภายในเนี่ยเราก็เปลี่ยนถ่ายให้ใหม่ทั้งหมดแล้วด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะคะ เราก็เปลี่ยนให้แล้วเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ได้เลยโอ้โหตอบโจทย์มากๆเลยใช่ไหมคะพี่เอ๋
ใช่ค่ะ ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะและที่สำคัญ rajpraditautoของเรานะคะมีรับประกันหลังการขายให้ 5,000 กิโลค่ะมีปัญหาอะไรเข้ามาทางร้านได้เลยค่ะเราพร้อมดูแลค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถติดต่อพี่ๆเซลล์ที่ดูแลได้เลยนะคะเดี๋ยวเราดูแลค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถตัวจริงแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านบนเลยนะคะ เป็นเบอร์พี่เอและก็พี่ลีเองนะคะ2เบอร์นี้เพิ่มเพื่อน add ไลน์เป็นเบอร์โทรหรือ ID ไลน์ได้อีกด้วยอ๋อโหง่ายมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ง่ายมากๆและ
และเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถติดต่อหาพวกเราได้เช่นเดียวกันค่ะ
เพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะสามารถส่งเอกสารมาให้เราดูก่อนได้ถ้าเอกสารไปต่อได้เรามีเจ้าที่ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศเลยพร้อมจัดส่งรถให้ทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ
โอ้โห ตอบโจทย์มากๆเลยเนาะไม่ต้องไปไหนเลยคือนอนอยู่บ้านสวยๆนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
เดี๋ยวเราเอารถไปส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
และท่านไหนนะคะที่อยากเข้ามาดูรถตัวจริงแบบนี้มาได้ที่
ราชประดิษฐ์ออโต้นะคะตั้งอยู่ต้นถนนใหม่ตรงข้ามกับไปรษณีย์มีนบุรีกรุงเทพถ้ากลัวมาไม่ถูกเราปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องนะคะ
หรือถ้ากลัวหลงนะคะ add ไลน์หาเซลล์ได้เลยเราส่ง location ไปให้ ไม่หลงแน่ๆค่ะและที่สำคัญนะพี่ลีตอนนี้เราโปรโมชั่นส่วนลดมากกว่า 60,000 บาทพร้อ
โหเยอะมาก
มอะไรรู้ไหมขับฟรีอีก 45 วันยังไม่พอนะคะจองวันนี้เพียง 999 บาทและที่สำคัญคันนี้ผ่อนเพียง
9,000 ต้นๆเท่านั้น โอ้โหถือว่าน้อยมากๆเลยค่ะ
ต้นเลยค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยู่นะคะ ก็ติดต่อหาพวกเราได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
รีวิวหน้าจะมีคันไหนมาอีก